มันแบบเซ็กซี่เยอะๆแล้วมัน ยังไงบ้าง
เป็นตัวเองเต็มที่
มันก็ดีมันก็มีคนเข้ามาแบบช่วยดู ช่วยใช้รูปให้เกิดประโยชน์
ยังไงบ้างประโยชน์ยังไง
<laughs> พูดได้เหรอ พูดได้เลยเหรอ บ้าเกรงใจเขาใช้รูปไปทำอะไรกันบ้างอะ
ฉันเอาไปลงข่าว
<laughs> จะเอาไปลงข่าวก็คือต้องพูดออกมาใช่ไหมมันก็จะมีแบบว่าจะถามถึงไดเรกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะมันก็จะมีแบบว่า ผู้ชายทั่วไปที่เป็นชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองชาวบ้านสามอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะต่างชาติหรือว่าคนในประเทศเราก็จะมีแบบส่งมาแบบว่า จาก soft ไปสู่แบบ สุดๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
สุดแค่ไหน
พูดได้ไหมล่ะ
ได้เลยเต็มที่
ก็มาเป็นพวง <laughs> พูดได้เหรอก็มาเป็นพวงเลยโชว์ไปเลย
เขาส่งมาลัยมาให้เราดู
ใช่พวงองุ่นพูดพวงองุ่นมาเป็นพวง
องุ่นนอกหรือองุ่นไทยคะ
ถ้าองุ่นเนี่ยจะเป็นองุ่นนอก องุ่นเนี่ยจะเป็นองุ่นนอกจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้พูดแบบว่าดูเอาเล่นอะไรมันมาจริงมีจริงอะไรอย่างเงี้ยบางทีเคยส่งกลับไปด้วยนะ ส่งกลับไปด้วยแต่พิมพ์กลับไปว่าว้าว amazing อะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าส่งลูกกลับไป
เลยเหรอ กันขอยืมรูปเธอได้ไหมล่ะ พี่กิกีไม่อยู่ฉันมีรูปพี่กิกีเดี๋ยวใช้
บางคนเขานอยหรือว่าแบบเสียความมั่นใจเราสู้
สู้เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันถามว่ามองเป็นเรื่องผิดปกติไหมมันก็มองเป็นเรื่องผิดปกติแหละอยู่ๆคุณมาส่งแบบพวกองุ่นให้ชาวบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า คนพวกนี้มีอยู่สองประเภทหนึ่งไม่ต้องไปตอบโต้อะไรเขาส่วนสองเนี่ยถ้าตอบโต้เราก็ต้องรับมือให้ได้เหมือนกันว่าเขาจะมาถึงขั้นไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะตอบทุกคนเคยตอบแค่คนเดียวว้าว amazing
อะไรคนอยากรู้ว่าองุ่นเขียวหรือองุ่นม่วงคะ
<laughs> ม่วง
องุ่นม่วงเลย
องุ่นม่วง องุ่นม่วงเลย
แต่ก็ happy กัน
ถ้าคุณส่งมาว่าคุณคิดว่ามันดีแล้วแล้วคุณพอใจส่งมาได้เลยค่ะเดี๋ยวยินดีดู
นี่คือประกาศเลยว่ารับทุกรูป
ให้ รับทุกรูปส่งมาเถอะอ่ะเดี๋ยวดูให้
กลัวมันเรื่องอย่างนี้
จริงๆอ่ะถ้าในโซเชียลอ่ะมันก็ไม่ได้มันไม่ถึงตัวเราเนอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมติว่า เคยเจอเหตุการณ์ที่มันมาถึงแบบข้างหน้าเลยแล้วเขาเปิดเลย จำได้ว่าตอนนั้นคือจำได้เลยว่าขึ้นรถทุกครั้งจะต้องล็อกปกติรถสมัยเนี้ย เราขึ้นรถอะแล้วพอออกไปแล้วเขาจะล็อกให้ใช่ปะแต่อันนี้คือขึ้นรถปุ๊บมันยังไม่ล็อกนี่กดล็อกเองเลยเพราะว่าเข็ดแล้วเจอในลานจอดรถ
จะยังไงเข้ามายังไง
ก็คือเหมือนนานแล้วเมื่อประมาณแบบ5 ปีที่แล้วได้ค่ะ 4-5 ปีที่แล้วได้เหมือนเราขึ้นรถแล้วตอนนั้นเราทำงานเสร็จสมัยนางแบบอะมันก็จะเลิกงานแบบ4 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยห้างมันก็คือมืดแล้ว เข้ามาลานจอดรถแล้วขึ้นนั่งรถแล้วยังไม่ได้ปิดประตูเก็บของอ่ะเอี้ยวไปเก็บของแล้วก็หันมาหน้ารถอ่ะเจอผู้ชายมายืนอยู่หน้ารถแล้วเขาไม่ได้ใส่เสื้อคือมอมแมมนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เปิดท่อนล่างแล้วเห็นเลยแล้วนี่ก็กรี๊ดแล้วก็ปิดประตูมันเหมือนมันแบบ มันช็อกมากอ่ะ ถ้าตอนนั้น อะถ้าพูดตรงๆอะถ้าสมมติมันเกิดอะไรมากกว่านั้นอะนึกออกปะ
ว่ามาชัดๆเลย
ชัดๆแบบอู้แต่มันก็ไม่ได้ทันได้ดูอะนึกออกปะมันคือแบบโอ้ยอย่างเงี้ย กรี๊ดนะคือกรี๊ดสุดๆอะ
นี่คือหลับตาหรือลืมตา
กรี๊ดลืมตา กรี๊ดลืมตาอยู่แล้วพี่กระเทยสอนไว้
อ้าวแล้วยังไงอ่ะพอเขาถอดเสร็จแล้วเขาก็
พอเสร็จแล้วเขาก็อย่างนี้แล้วเขาก็ยิ้มหัวเราะ คือเหมือนมันเขาคงพอใจในสิ่งที่เขาคิดมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะมีแบบปัญหานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เราก็กรีดไอ้ที่กรีดนั่นน่ะคือกรีดแบบว่าใครก็ได้ตรงนั้นควรได้ยินเสียงกรีดฉันอะไรอย่างเงี้ย
มันฝังใจเลยไหม
ฝังใจดีทุกครั้งที่ขึ้นรถนี่เวลาขึ้นรถใครอะค่ะจะบอกทุกคนเลยว่ารีบล็อกรถไม่ว่าที่ไหนก็แล้วปั๊มทุกที่เลยอะไม่ว่าจะสว่างหรือกลางวันกลางคืนจะบอกทุกคนเลยว่าขึ้นรถแล้วให้ล็อกรถนี่เป็นถ้าสมมติว่าเป็นเพื่อนกับจีน่าจะรู้เลยว่าจีน่าวิ่งขึ้นรถเสร็จแล้วก็จะแบบรีบล็อกรถ
อืม
จะไม่ให้แม้สักเสี้ยววินาทีให้เขาได้มาจับรถไม่มีทางอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เป็นอุทาหรณ์
คือต้องระวัง
อุทาหรณ์สอนหญิงนะคะแล้วพี่กระเทย ต้องระวังตัวไว้
เออ แล้วเคยมาแบบมาชิดตัวหรือมาแบบอะไรอย่างเงี้ย
ประชิดตัวยังไม่เคยประชิดตัวยังไม่เคยอาจจะเพราะว่าเราหน้าดุมั้งดูเข้าหายากคนส่วนใหญ่คนประเภทเนี้ยเขาจะเข้าหาคนแบบตัวเล็กๆน่ารักน่ารักดูอ่อนแอดูแบบว่า ดูแบบทะนุถนอมเราไม่ได้ตะมุตะมีไง
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ